ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์นะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งผ่านสถานีเจ็ดเสมียนมาแล้วนะครับ ที่เห็นข้างหน้าก็จะเห็นว่า ช่วงทางเจ็ดเสมียนนี้มีการ วางรางแล้วก็เทหินแล้วนะครับ สำหรับงานทางคู่สายใต้นะครับช่วงนี้ ดูลักษณะแล้วก็โรยหินหนาแล้วนะครับ ก็ เป็น ช่วงนี้เป็นผลงานของบริษัท AS นะครับ ที่รับผิดชอบ รับเหมาทางคู่ช่วงจากนครปฐมไปถึงหนองปลาไหลนะครับ โดยบริษัท AS นี่ก็ได้มีการนำเอารถจักร DD51 มาใช้งานเลยนะครับ โดยเอามาจอดที่สถานีบ้านกล้วยอยู่คันหนึ่ง ที่ผมคิดว่าเราน่าจะได้เห็นรถจักร DD51 กันนะครับ พอเห็นที่เห็นหินถมมาหนาๆนี่ก็ เป็นผลงานของรถจักร DD51 ที่ ลากรถเทหิน เข้ามาเทหินในทางช่วงนี้นะครับ
แล้ว รู้ ว่าเงี้ยมัน ไม่งาน แต่ว่ามันนั่นแหละ รู้อะไร
ตอนนี้เราก็ ใกล้จะเข้าโค้งบ้านกล้วยแล้วนะครับ
นะ แล้ว มันไม่งาน นั้น กินข้าวเดี๋ยวเบี้ย โตแล้วจง
เข้าโค้งบ้านกล้วยแล้วนะครับ
เราไม่ไหว
ดูสิจะเห็นหัวขบวนไหมนี่ครับ เห็นหัวขบวนเลยนะครับ
แล้ว ปุ๊บ หรือว่าปุ๊บมันนั่งเป็นตัว ไม่ ลูกนี่ ลอยผ่านโรมาหลับ โทรศัพท์มาหลับเลยนะ บอกหาย มี ไม่ชอบผมเรียนเลย
เห็นดูซิว่าเราเจอรถจักร DD51 กันหรือเปล่านะฮะ
ที่ นอน ขัง แล้วมันนั่นกับของแท้ของแน่นอนจะหัก ปักหลักคน บอก เข้า เรื่อง ที่ สีฮะ ยา เป็นยา เราไม่สนใจ นะ เขียวนะ กินนะ ก็รู้แล่รู้มัน แต่ว่าเดี๋ยวบอก ประชุมจำเดียวมันบอกตอนสายว่าอะไร เราไม่ว่าใคร บอก ตอนนี้ผมรู้เข้ามา ว่าเราแรงแล้ว เด็ก มันเราต้องสอน
กำลังจะถึงย่านสถานีบ้านกล้วยแล้วนะครับ
ครู สอนเด็ก ไม่ทำ เด็กไม่รู้แต่เด็กรู้นะ
ปกติ DD51 ก็จะจอดตรงทางหลีก หรือเป็นทางหลีกเดิมนะครับหรือจะเป็นทางประทานใหม่ของทางคู่
เนี่ยไม่เล็ก
ตรงสถานีบ้านกล้วยเนี่ยแหละครับ
แต่ร้อยนะไปเอาซะ 110
แล้วก็จะถอยหลังไปรับหิน
100นะไปเอาซะ120ไป120ไปเอาซะ30แต่ไม่ใช่ทุกครั้งนะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ
นี่ครับเห็นรถจาก DD51 แล้วนะครับ
มาเนี่ย
จอดตรงสถานีบ้านกล้วยอยู่ พ่วงกับรถเทหิน
ผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วย แต่ผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนมันไม่เล่นอย่างเขาเล่น มันเล่นคนกูก็ไม่ทำคนเรา
แล้วก็จะมีรถอัดหินรถเกลี่ยหินพ่วงท้ายอยู่ด้วยนะ
แต่ว่าเล่น
พร้อมทำงานไปด้วยกันเลย
ถ้าว่าไม่จริงกัน ว่าไม่จริง ถ้าว่าคนเขาทำไม่จริง
ครับ
แต่ว่าหลังโคน อยาก
อยู่ลงสุราษฎร์ใช่ไหมครับ
ถ้าว่า
ใช่ครับ
ลงสุราษฎร์ไปเที่ยวเหรอ
ไปเที่ยวครับ ไปถ่ายรูปรถไฟเล่น
ขอบคุณครับครับ
รู้ไปดูเป็นแรงมาเลย
เนี่ย
รู้
เราเนี่ยเรา
มันจะวิ่งเลย
เมื่อกี้พนักงานก็เพิ่งมาตรวจตัวผมไปนะครับ เพราะบ้านกล้วยนี่ก็ไม่ห่างจาก Banpong เท่าไหร่
ลง
แข็ง แรงเดียวกับเรื่องงานนะ
เล่นกับยา
ไปถึงโนไปได้นอน
เล่น
ไปนอนมานี่
ลง
ว่า
กลางคืน
ว่าถึงมาเนี่ย
ฉะนั้นได้ไปนอนกลางคืนชั่วโมง
ต้องคืนต้องชั่วโมง
ไม่ตาย คิดมันสบาย
ก็จะผ่านกองหินนะครับที่ DD51 มารับหินตรงนี้แหละครับ
แต่ว่าจริงๆมามันลง
ลาแล้วจะนอน
เดียว
ทางนี้
ลง